อิบราฮิมเนื้อตุ๋นหม้อไฟนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตค่ะนี่ผัดกะเพราก็ก็มีนะคะหืมแซ่บต้องมาลองชิมให้ได้นะคะฝรั่งก็ชอบกินกะเพรานะคะ แต่เขาสั่งบางทีกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะเขาก็อาศัยใส่ใบกะเพราไปอย่างนั้น ของคนไทยอะชอบแซ่บๆนะคะ นี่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 อืมถึงเครื่อง มีขมิ้นด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ เหลืองเอง <laughs> ทำไมทำน่ากินงี้มีไฟลุกข้างๆด้วย <laughs> นะคะกะเพรานะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
อิบราฮิมค่ะ
อืม อยู่ อยู่ที่
นายา
หาดนายาง จังหวัดภูเก็ตนะคะ โอ้โห น่ากินสุดๆเลยกะเพราไข่ดาวนะคะ แซ่บ
เพราเนื้อไข่ดาว
อร่อยค่ะ กะเพราเนื้อไข่ดาว แซ่บมีน้ำปลาพริกให้ด้วยนะคะเนี่ยเขายกไปเสิร์ฟนะคะ
ครับ